เดี๋ยวดูใต้เบาะดีกว่าเผื่อเราจะเห็นกล่องเขา เปิดดูให้หมด <laughs> ดึงเบาะออกให้หน่อย ดึงเลย โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ MMAX Channel วันนี้จะพามาดู MSX Rossi นะนี่ Rossi อย่างเงี้ย สีอย่างสวยเลยดูฝั่งนี้สีเหลืองนะเดี๋ยวมาดูฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งนี้เป็นสีน้ำเงิน คันนี้เป็นรถช่างแบงค์นะบอสเซอร์วิสหลังราม เป็นรถช่าง เดี๋ยวมาดูรวมๆดีกว่า อะไรรวมๆนี่ชุดบนเนี่ย ประกับไม่รู้ใช่ของเดิมเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นของแต่งมันแปลกๆไงมั้ย ถ้าของเอ็มน่าใช่แบบนี้นะแต่สวยนะ ปั๊มยังเป็นปั๊มเดิมอยู่แล้วเป็นแฮนด์ทรงน่าจะเป็นทรงบาร์ ดูชุดหน้า ชุดหน้าเป็นจานแต่ง ราคานี้ไม่แน่ใจต้องลองมาถามที่ร้านดู แต่สวยจานสีทองหมุดสีม่วงแล้วไล่เป็นน็อตทอง ล้อจะเป็นล้อลอตซี่นะราคานี่ตัวนี้นี่ อยู่ประมาณ 4,000 คู่หนึ่งคู่ละ 4,000 แล้วดุมนี่มันเป็นดุมเจาะ เหมือนมีแบบเหมือนสีงานเอฟเฟกต์อะ ถ้าดูถ้ามีแสงน่าจะเปลี่ยนสีอะ สวยมากเลย นี่มาดูฝาครอบเครื่อง ครอบเครื่องจะเป็นทำสีมา เป็นสีมาเป็นมุกเยอะมากเลย แล้วตัวครอบคาร์ดอีกตัวหนึ่งเป็นคาร์บอนทำเป็นลายไทยมา ราคารวมๆจะมีคาร์บอนหลายชิ้นอยู่นะมีตัวมีครอบเครื่องมีครอบ ท่อ ก็มีชายล่างเป็นคาร์บอนขาว เนี่ยชายล่างคาร์บอนขาวสั่งได้นะครับสั่งได้ คาร์บอนสั่งได้นี่แล้วมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งคาร์บอนขาว เป็นครอบถัง งานเนียนมากเลยนี่ตัวนี้ เก็บผ้าเนียนมากเลยการดึงผ้าสวยมาก มาดูเบาะ ของอะไรเนี่ย เบาะเป็นของเบาะเสกนะ มีโลโก้ด้วย เป็นสีทอง สวยสวยสวย นี่ ปลาขาวยังเป็นปลาขาวเดิมอยู่ อาร์มก็น่าจะเป็นอาร์มเดิมเป็นอาร์มเดิมอยู่นะ แต่บางคนเป็นบางคนกลางเป็นของ SF เป็น M ตัวใหม่เอามาเจาะ เอามาปาดใหม่ ลายเฟี้ยวเลย เราหลังเหมือนกันรอสซี่ อย่างสวยเลยนี่ แต่เป็นไงวะเฟี้ยวไหม
สวยมาก
สวยมากเลย นี่
สวยแล้วเขาไม่คุยเยอะหรอก เราเนี่ย
ของจริงของจริงรถเราไม่โคตรกากเลย
ตัดของเขาแล้วไปตัดที่ของเรา เล่นครับผมมันแล้วแต่คนชอบนะครับ
นี่เดี๋ยวดูเขาปาดเนี่ย ปาดรูปดาวนะสเตอร์นี่ไม่แน่ใจเขาใส่เบอร์อะไรนะ น่าอันนี้เป็นเบอร์เนี่ย14สเตอร์หลังไม่แน่ใจสเตอร์หลัง32 14 32เป็นดุมแปลงนะครับ เห็นแกบอกว่าน่าจะเป็นดุม125ตัวที่เป็น ดิสเหรอตัวเป็นดิสอ่ะตัว125ตัวดิสอ่ะไม่ก็ 5R หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วมีจุกลมเลย สวยเลย ขาตั้งก็เป็นงานไทยทีทั่วไป นี่ฝาเครื่องอ้าวทำไมฝาเครื่องคนละสีมาฝั่งนี้ฝั่งนี้สีส้มฝั่งนี้สีฟ้า อย่างเฟี้ยวเลย ส้มนี่ สวยสวย แล้วไล่เป็นรัดทอง แล้วก็มีเป็น ครอบโซ่ละลิ้นไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ยตัวนี้ งานสวยมากนี่ ดูชุดสี
เป็นงานที่แปลกและใหม่
งานแปลกๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตัวไหน ชุดสีมุกเยอะมากเลย เขาทำมุกเยอะมากเลย นี่สเต็ปเครื่องคันนี้เหรอคันนี้จะเป็นลูก54นะ54เป็นวาล์วเดิม ลิ้นไม่แน่ใจนะเพราะว่าผม ขโมยรถช่าง ออกมาถ่ายให้ดู คอท่อเนี่ยคอท่อเทๆ คอท่อเทๆนะ โอ้รถผ่านเสียงดังจัง
ไม่สองอะ
ฮะ
ไม่สองดีก็วาว เอาไว้เป็นรถไฟ
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดีกว่านี่มีตัวนี้ตัวล็อกคาร์ดด้วยตัวหนึ่งเนี่ย สีน้ำเงิน
โตแบกศาสตร์
นี่สีน้ำเงิน ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตัวจริงสวยมากครับผม
ตัวจริงสวยมากอะ คาร์บอนขาวเกือบทั้งคันเลย
ดูสะอาดเรียบร้อยดีด้วยครับ
รวมๆแล้วคาร์บอนเนี่ยชิ้นหนึ่งตกประมาณ เป็นพันนะครับตัวนึงอะ
อันนี้ LED ป่ะ
ที่ทำมา
หลอด LED ด้วย
ตัวนี้น่าจะพันประมาณพันกว่าบาทพันนิดๆเนี่ย นี่ก็สองฝั่งก็น่าจะพันนิดๆเหมือนกันนะ แต่สวยเนี่ยชอบตัวนี้มาก ตัวนี้สวยมากเลย ตัวนี้ไม่รู้ค่าสีนะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดีกว่าครับผม แล้วก็ตัวมาตัดให้ด้วย นี่เป็น ท่อเดิมนะเดินคอมา รถไม่ได้ตามนานจอดไว้เป็นเดือนเลย เป็นไงบ้างอะ อะไรไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ดูเหมือนไม่เยอะนะแต่มันเยอะอะคันนี้ สวยมากเลย เน้นใช้งานเดิมๆ
Okay.
เน้นทนดีกว่าคันนี้เรียกว่าทนดีกว่า ใครสนใจนะแต่งรถได้นะทำเครื่องได้จัดสภาพรถประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ร้านไว้ให้ ร้านบอสเซอร์วิสนะ ช่างแบงค์ ไง เฟี้ยวมากเลยฝั่งเนี้ย ฝาครอบเครื่อง ดูดิรถ54เดินเนี่ยเดินอย่างโหดเลย เดินมาเป็นลูกเลย เครื่องเย็นจัดเลย เน้นจอเน้นจอไม่เน้นขี่คันนี้
เน้นโชว์เน้นประกวด
ชิวๆเน้นโชว์เน้นโชว์ฮะ พอละเดี๋ยวชาวบ้านด่าเขา นะ
ต้องไฮไลท์ข้างอ่ะเพราะว่ารถมันมีสอง
เดี๋ยว ถ้า อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ คันนี้ ในกล้องอาจจะไม่สวยแต่ถ้าเห็นตัวจริงแล้วสวยมาก
กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเผื่อได้เจอกัน
อันนี้อะไรเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยอ้วนซ่าเลยนี่ คันนี้มีกล่องด้วยนะ คันนี้มีกล่องด้วย เดี๋ยวดูใต้เบาะดีกว่าเผื่อเราจะเห็นกล่องเขา เผื่อดูให้หมด <laughs> ดึงเบาะให้หน่อย ดึงเลย นี่ไงว่าแล้วมีกล่องด้วยนี่ กล่อง
ของดีเขาจะซุ่มกันนะครับ
นี่ ทีแรกคิดว่าไม่มีอะไรนะพอมาเปิดดู ทางทาง ทาง
พังจะหมดฮะ
ทางทาง นี่เนี่ยกล่อง NK เหรอ นี่สวิตช์ ปิดเปิด มีหมวด1กับหมวด2แต่ผมไม่แน่ใจว่าหมวดยังไงแต่ผมไม่เคยลองผมไม่กดดีกว่า เดี๋ยวเขาพัง โอเคครับ สวยปะพี่ว่าสวยปะ
สวยมากครับผม
สวยมากเลยสวยรถเราอีก
สวยแปลกใหม่
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
วัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจ
กดไลค์นะกดกระดิ่งด้วยนะกิ้ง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 กดกระดิ่งด้วย นี่อยู่กับไอ้เจ้าแทนกับไอ้ท่อสูตรหนูน้ำกาเนี่ย <laughs> ไป ฝากเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ